ข่าวสารนี้อาจจะเป็นเรื่องที่สับสน ชายหนุ่ม LGBTQ ถูกกล่าวหาว่าติดเชื้อ HIV และแพร่เชื้อให้กับคนอื่น แต่เขาบอกว่าเป็นอดีตคนรักที่กล่าวหาเขา เรื่องราวเริ่มจากวันที่ 18 พฤศจิกายน 2568 เมื่อชายหนุ่มหนึ่ง ผู้ถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้แพร่เชื้อ HIV และมีพฤติกรรมทางเพศที่ไม่เหมาะสมเขาเคยมีความสัมพันธ์กับผู้ชายอีกคน ผู้กล่าวหา และทั้งสองคนรู้ว่าตัวเองติดเชื้อ HIV ผู้ถูกกล่าวหาอ้างว่าผู้กล่าวหา เป็นอดีตคนรักที่มีปัญหากับยาเสพติด และพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสม ผู้กล่าวหาระบุว่าเขาเคยอยู่กับผู้ถูกกล่าวหา ในฐานะคู่รักตั้งแต่ปี 2567 และทั้งสองคนรู้ดีว่าตัวเองติดเชื้อ HIV ผู้กล่าวหาติดเชื้อก่อน และไม่ยอมรับการรักษาจนสุดท้ายเขาตัดสินใจเลิกกันเมื่อเดือนกันยายน 2568 เนื่องจากผู้กล่าวหามีพฤติกรรมการใช้ยาเสพติดและพนันที่รุนแรง แต่ท้ายที่สุดผู้ถูกกล่าวหายืนยันว่าเขาไม่ได้ใช้ยาเสพติด หรือแพร่เชื้อ HIV ตามที่ถูกกล่าวหา และพร้อมที่จะตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายเพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ ผลตรวจล่าสุดแสดงว่าไม่พบสารเสพติดในร่างกายของเขา แต่ที่น่าสนใจคือทำไมผู้กล่าวหาจึงกล่าวหาในสิ่งที่ไม่เป็นจริง อาจมีเรื่องราวที่ลึกซึ้งของความสัมพันธ์ที่ผ่านมาหรืออาจเป็นการแก้แค้นทำให้เรื่องราวนี้ยิ่งซับซ้อน และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่คนอื่นพลาดไปการตรวจสอบสารเสพติดในร่างกายอาจไม่ใช่วิธีที่แน่นอน ในการพิสูจน์ความบริสุทธิ์มีความเป็นไปได้ว่าผลตรวจอาจไม่แสดงถึงการใช้ยาเสพติดในอดีต ซึ่งเป็นสิ่งที่ต้องพิจารณาให้ดี เจ้าหน้าที่ตำรวจและเจ้าหน้าที่สาธารณสุข จะดำเนินการตรวจสอบข้อมูลเพิ่มเติมในพื้นที่ ซึ่งเป็นข้อมูลที่น่าสนใจที่จะช่วยให้เรื่องราวนี้เป็นชัดเจนอย่างไรก็ตามเรื่องราวนี้ยังคงเป็นประเด็นร้อนแรงที่อาจก่อให้เกิดความคิดเห็นต่างๆ จากสังคมคุณคิดว่าเรื่องราวนี้จะส่งผลกระทบต่อการตรวจสอบ และการตัดสินใจของเจ้าหน้าที่อย่างไร คุณเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยกับการกล่าวหาที่เกิดขึ้น อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น